สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถยอดนิยมอย่าง Honda แบบมือสองปีไม่ลึก ที่พอจะหาซื้อได้ในงบหลักหมื่น มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง ลุงมาอัปเดตให้
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา หนึ่ง Honda Jazz Gen ที่ หนึ่ง รหัส จี ดี เริ่มจำหน่ายในช่วงปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันเจ็ด ใช้โครงสร้าง Global Small Platform เครื่องยนต์เบนซินมี สอง รุ่น แบบ สี่ สูบเรียง วางหน้า วางขวาง ขับ สอง ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส แอล หนึ่ง ห้า เอ เป็นแบบ ไอ ดี เอส ไอ แปด หัวเทียนกับ วีเทค ให้พละกำลังอยู่ในช่วง แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เกียร์มี สอง แบบเป็นอัตโนมัติ ซี วี ที กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกเจ็ด ยาว สามจุดแปดสี่ สูง หนึ่งจุดห้าสอง เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดสี่ห้า เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตร จุดเด่น เครื่องยนต์ทนทาน ความประหยัด ไอ ดี เอส ไอ จะประหยัดกว่า วีเทค ฟังก์ชันการใช้งานในห้องโดยสารดีมากครับ ตอบสนองกับการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ขนของได้เยอะ เบาะที่นั่งสูง ทัศนวิสัยดี สาวๆชอบ วัสดุดี มีความทนทาน การประกอบดี ช่วงล่างนุ่มนวล ของเล่นของแต่งมีเพียบครับ จุดด้อย เสา เอ มีขนาดใหญ่ เป็นจุดบอดเวลาเข้าออกซอย อีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุเสื่อมสภาพง่าย ยกตัวอย่างเช่นแผงจิ้งหรีด ซีด กรอบ แตกครับ อาการประจำรุ่น เกียร์ ซี วี ที รุ่นแรก กระตุก พังในรอบสูง หรือระบบการส่งกำลังด้วยสายพานลื่น น้ำมันเกียร์ตรงตามสเปค คือ ซี วี ที หนึ่ง นะครับ แต่อู่ทั่วไปอ่ะมักจะไม่สต็อก จะมีแต่ ซี วี ที สอง มันสามารถใช้แทนกันได้ไหม ใช้แทนกันได้ แต่โดยส่วนตัวลุงไม่แนะนำ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวน้ำมันเกียร์เนี่ย แนะนำให้ใช้ของศูนย์หรือว่าของที่ได้รับการรับรองเท่านั้นครับ คอยจุดระเบิดเสื่อมตามสภาพ อี จี อาร์ ตัน ไฟวิว มีเสียงดังแกะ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 เวลาถอยหลัง ของศูนย์นะครับ ผลิตใหม่ในบ้านเราเป็นสปริง เวลาใช้งานไปได้สักพักหนึ่ง มีเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ ไม่หาย โดยส่วนตัวแนะนำเชียงกงที่เป็นของมือสองเป็นแบบยางเนี่ย มันส่งกำลังได้นิ่มนวลกว่า ราคาค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทครับ ห้องเครื่องแน่น เวลาที่แอร์ไม่เย็น อยากให้เช็คระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ก่อนที่จะไปทำแอร์ครับ แรกดัง ซ่อมไม่คุ้ม แนะนำซื้อมือสองจบกว่า ค่าทำสายไฟและค่ากล่อง อี พี เอส เนี่ยไม่ควรจะเกินหมื่นบาทครับ บุชคาหลังแตก เบิกใหม่ แปดถึงเก้าพัน บาท ในงบประมาณที่เท่ากัน แนะนำมือสองยกชุดครับ เพราะได้ดิสเบรกด้านหลังมาด้วย ทำให้กลายเป็นรถดิสสี่ล้อ อีกอย่างหนึ่งเวลาเสียนะครับ มันสามารถหาอะไหล่ได้ง่ายราคาไม่แพง ไฟหน้าเปิดไม่ติดทั้งสองดวง ให้เช็คปลั๊กหลังสวิตช์นะครับ สาเหตุก็คือมันช็อต แนะนำให้ซื้อของมือสองมาใส่ เพราะเราจะได้มายกชุดครับ กระจกฝืด เปิดยากหรือเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเช็คแล้วมอเตอร์ไม่เสีย จะเกิดจากยางรองขอบกระจกมันเสื่อม แนะนำให้หล่อลื่นบ่อยๆ ช่วยได้ครับ ราคามือสองตอนนี้ เจ็ดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท พอหาซื้อได้ครับ สอง Honda City Gen ที่ สี่ รหัส จี ดี โฉมนี้ขายอยู่ในช่วงปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันแปด ในบางประเทศขายอยู่ในชื่อ Honda Fit Area ชื่อการตลาดในบ้านเรา โฉมเปิดตัว Honda City Minor Change เรียก City ซี เอ็กซ์ สำหรับฉายาเรียก City แมงสาบครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบ สี่ สูบเรียง วางหน้า วางขวาง ขับ สอง ขับหน้า มี สอง แบบนะครับ รหัส แอล หนึ่ง ห้า เอ หนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ วีเทค สำหรับ เอ สอง จะเป็น ไอ ดี เอส ไอ ซึ่งมีจุดเด่น แปด หัวเทียน และมีความประหยัดมากกว่า วีเทค ครับ ที่ออกแบบมาคล้ายกับเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่มีหัวเทียนสำรอง พละกำลังตั้งแต่ แปดสิบแปด จนถึง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติถือว่าเป็นจุดเด่นและกล้าให้ก็คือให้เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด แต่ยุคนั้นนะครับ คนไทยยังใช้ไม่เป็น และดูแลรักษาไม่ถูกต้อง พังกันเป็นว่าเล่นครับ นอกจากนี้ยังมีเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุก ห้า สปีดขายด้วย มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกเก้า ยาว สี่จุดส สามเก้า สูง หนึ่งจุดสี่แปด เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดสี่ห้า เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลต่อลิตร จุดเด่นเป็นเก๋งซีดานขนาดเล็กที่มีความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารเป็นอย่างมาก เพราะสามารถพับเบาะได้เหมือนกับ Honda Jazz จี ดี ครับ จุดด้อยพวงมาลัยเบามากในความเร็วสูงค่อนข้างน่ากลัวครับ วัสดุภายในทำได้ดีก็จริง แต่มันค่อนข้างกรอบแกรบเวลาที่เราใช้งานไปนานๆ อาการประจำรุ่นอย่างแรกก็คือเครื่องยนต์รั่ว ปัญหาหลักๆนะครับ จะอยู่ที่ยางอุดแคมหลังรั่ว ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ด้านบน ด้านล่างเป็นเกียร์ เวลาที่รั่วแล้ว มันจะหล่นลงไปที่เกียร์ หรือว่าหยดลงไปที่เกียร์ เวลาคนมองด้านล่างคิดว่าเกียร์รั่ว ฉะนั้นเช็คดูให้ดีนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไร ต่อมาท่อร่วม ไอ ดี กรอบแตก เกิดจากวัสดุเป็นพลาสติก ในกรณีที่ท่อร่วม ไอ ดี ตัน สามารถล้างได้ครับ แมปเซนเซอร์เสื่อมสภาพมีอาการรวน กรองหัวฉีดเป็นพลาสติกตัน สามารถล้างเปลี่ยนเป็นสแตนเลสได้ อี จี อาร์ หมั่นล้างบ่อยๆ ในส่วนของสายพานหน้าเครื่อง ถ้าดังสามารถถอดมาทำความสะอาดได้ เกียร์ ซี วี ที อืด อย่างแรกนะครับ ให้ลองเช็คดูก่อนว่าใช้น้ำมันตรงไหม ลุงแนะนำน้ำมัน ซี วี ที หนึ่ง เท่านั้น ถ่ายน้ำมันบ่อยๆช่วยได้ครับ เวลารถออกตัวมีเสียงดังแคกๆ ให้ลองเช็คยางรองแท่นเกียร์ก่อน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเกียร์รุ่นนี้ถ้าเสียแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ซ่อม เพราะค่าโอเวอร์ฮอลแพง ซื้อมือสองนะครับ เชียงกงถูกกว่า ที่สำคัญเวลาจะซื้อเกียร์มือสองนะครับ เช็คดูให้ดีว่ามันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม หรือ หนึ่งจุดห้า ได้มาผิดเดี๋ยวหัวจะปวดอีก ต่อมาน้ำรั่วเข้าห้องโดยสาร โดยเฉพาะบริเวณขอบประตู มักจะเกิดจากการอุดตันหรือว่าขอบยางเสื่อมสภาพครับ ถ้าลุงจะหามาใช้เอง จะเลือกตามวัตถุประสงค์การใช้งานเป็นหลักครับ ไอ ดี เอส ไอ เน้นประหยัด ขับสนุก เน้น วีเทค ราคามือสองตอนนี้หาซื้อได้ตั้งแต่ประมาณ สี่หมื่น จนถึง เจ็ดหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตัวรถเป็นหลักเลยครับ สาม Honda Civic Gen ที่ เจ็ด รหัส อี เอส จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันห้า ฉายา Dimension มิติตัวรถภายนอกใกล้เคียงกับโฉมเดิม อี เค แต่ภายในห้องโดยสารกว้างใหญ่กว่า จึงเป็นที่มาของชื่อ Dimension เคยได้รับรางวัล Car of the Year ในประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันหนึ่ง กับปี สองพัน สอง ในปี สองพันสาม ออกเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรมาเพิ่ม และมีการปรับโฉมในปี สองพันสี่ ฉายาเรียกว่า Civic ตาเหี่ยว นอกจากนี้ทาง Honda ยังเอาเครื่องยนต์แบบระบบไฮบริดเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเป็นครั้งแรกด้วย เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร รหัส แอล เอ ดี แต่ในยุคนั้นนะครับ ค่าภาษีนำเข้าแพงมาก ราคา C segment อย่าง Civic เนี่ยขายกันเกือบ สอง ล้านบาท เลยทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควร เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ สอง ขับหน้า มี สาม ขนาด ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร รหัส แอล ดี เอ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร รหัส ดี หนึ่ง เจ็ด เอ และ สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เค สอง ศูนย์ แซด ให้พละกำลังตั้งแต่ แปดสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบอัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดหกเก้า ยาว สี่จุดสองเจ็ด สูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดหกสอง เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลต่อลิตร จุดเด่นเป็นรถที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามแต่งขึ้น ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย จุดด้อยก็คือไม่ค่อยมีของแต่งเป็นของตัวเองครับ อาการประจำรุ่นอย่างแรกที่พูดถึงและเป็นกันทุกคันนะครับ ก็คือในเรื่องของรอบเดินเบาไม่นิ่ง เกิดจาก ที ดี ซี Sensor ภายในห้องโดยสารเนี่ยเรามักจะเจอว่าช่องแอร์หลวม ตู้แอร์เหม็นอับ หรือว่าตู้แอร์รั่วง่าย และแอร์ไม่ค่อยเย็นครับ ในเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตอนเปิดตัวปี ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยเกียร์เปาะนะครับ พังง่าย กระจกประตูตกร่องง่าย และในกรณีที่รถจับดมแก๊สมานานๆเนี่ยให้ระวังน้ำเข้าฝาสูบด้วย ส่วนพวงมาลัยสั่น เนื่องจากว่าเป็นรถที่มีช่วงล่างอิสระ สี่ ล้อ แนะนำให้เช็คช่วงล่างกับล้อครับ ส่วนใหญ่อาการมาจากตรงนั้น อีกจุดหนึ่งที่เห็นเข้ามาซ่อมกันบ่อยๆ ตอนนี้ก็คือไดชาร์จพัง Civic Dimension ถ้าลุงอยากจะหามาเล่นเอง ส่วนตัวสนใจตาเหี่ยวครับ เพราะมันสวย แต่ Civic อี เอส เนี่ย มันไม่มีของแต่งเป็นของตัวเอง เราต้องยืมมาจาก Integra ดี ซี ไฟว์ ถ้าใครงบถึงนะครับ จัดชุดเต็มลงเนี่ยหล่อมากๆ ในส่วนของ Body Part นะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะมันเป็น Layout เดียวกัน ใส่ได้ยกชุด ซึ่งถ้าแต่งครบเต็มลำนะครับ มันจะกลายเป็นสปอร์ตซีดานที่ขับสนุกอีกรุ่นหนึ่งเลย ราคาตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับ ยังไงก็ไม่ข้ามแสนกองอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น บาทครับ สี่ Honda Civic Gen ที่ แปด นะครับ รหัส เอฟ ดี จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สอง สองพันห้า จนถึงปี สองพันสิบสอง เจ้าของฉายา Civic นางฟ้า หรือบางคนเรียกท้ายไฟกลมกับท้ายไฟแปดเหลี่ยม สำหรับลุงมองว่าน่าจะเป็น Honda Civic ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบ้านเราแล้ว เพราะรูปร่างหน้าตาสวยงามดูลงตัว ในยุคนั้นเนี่ยมียอดขายเอาชนะคู่แข่งอย่างถล่มทลาย ขนาดหรือมิติของตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกับ Honda Accord ไฟท้ายก้อน เลยทำให้เป็นรถที่มีฐานล้อกว้าง เกาะถนนดี ทรงตัวดี เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับสอง ขับหน้า มีสองขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร รหัส อาร์ หนึ่ง แปด เอ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เค สอง ศูนย์ แซด ที่เป็นฝาขาวแคมคู่ วีเทค เฉพาะฝั่ง ไอ ดี แรงม้าอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า โดยเครื่อง เค ยี่สิบ นะครับ พอออกมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าลุงก็ชอบ เพราะมันขับสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยมันยังมีตัวที่เป็น Type R เราเรียกว่า เอฟ ดี ทู ซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นสีขาวและใส่ชุดแต่งแล้วมันดูสวยมากๆ ทำให้รถสีขาวในยุคนั้นเนี่ยขายดี โดยเฉพาะใครนะครับที่ชอบความแรง และมีงบถึงในยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะย้ายของจาก Type R มาใส่เต็มลำเลย มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยาว สี่จุดสี่แปด สูง หนึ่งจุดสี่สาม เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเจ็ด กิโลต่อลิตร จุดเด่น รูปร่างหน้าตา มีความสวยงาม ของเล่นของแต่งเยอะ เกียร์นะครับ และระบบช่วงล่างการทรงตัวค่อนข้างดี ข้อเสียก็คือวัสดุภายในเสื่อมสภาพง่าย และมีราคาแพง โดยเฉพาะพวกยางขอบประตูขอบกระจกครับ อาการประจำรุ่นที่เป็นทุกคันขึ้นอยู่กับระยะเวลา นั่นก็คือน้ำรั่วเข้าห้องโดยสารบริเวณเสา เอ ครับ มันเกิดจากปัญหาการผลิต ต่อมายางขอบกระจก ยางขอบประตูเสื่อม ราคาไม่ถูกนะครับ ลุงหมายถึงของแท้ แต่ของมือสองมีเทียบ เวลามาใส่แล้ว พอใช้งานได้แต่มันไม่เนียนครับ เฟืองกระจกมองข้างแตกง่าย แนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบบทองเหลืองครับ เจ็บทีเดียวจบราคาไม่ได้สูงมาก เกี่ยวกับเครื่องยนต์อย่างแรกก็คือยางรองแท่นเครื่องทรุดง่าย อี จี อาร์ ตัน คอยจุดระเบิดพัง ค่าเฉลี่ยของการพบปัญหาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลบวกๆครับ ลูกรอกอัตโนมัติมีเสียงดัง ถ้าลูกรอกไม่เสียนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่พบปัญหาก็คือไปเปลี่ยนสายพานมาจากข้างนอก แล้วไม่ได้สายพานตรงรุ่นของแท้ ขนาดมันยาวขึ้นกว่าเดิม เลยทำให้ระยะมันเปลี่ยนทำให้เกิดการสลิปมีเสียงดัง รหัสของแท้ถ้าลุงจำไม่ผิดนะครับ มันจะลงท้ายด้วย สองหนึ่งหนึ่งสาม ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ จะลามไปที่ลูกปืนปั๊มน้ำ ลูกรอกตัวตาม แล้วก็คอมแอร์ด้วยครับ คราวนี้งานงอกของจริง อาการน้ำมันรั่ว ซีลเพลาขับ ประเก็นฝาครอบวาล์ว โอลิงวีเทค ยางอุดแคม และเกียร์ครับ ถ้ารถกินน้ำมันอย่างแรกที่ควรเช็คก็คือหัวเทียน ตัวหัวเทียนเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ หัวละ เจ็ดร้อย บาทของ เอ็น จี เค แนะนำให้ลองดูของเทียบลุงเคยทำคลิปไว้แล้ว ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งประสิทธิภาพเหมือนกันครับ ราคามือสองในงบต่ำกว่าแสนนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่ไม่เยอะ หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นรถเกียร์ธรรมดา ในส่วนของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ราคานี้ไม่มีทางหาได้ครับ ห้า Honda Accord จี เจ็ด รหัส ซี แอล จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันสาม จนถึงปี สองพันเจ็ด ฉายานะครับ ปาวานเพชฌฆาต โฉมนี้ปรับเปลี่ยนมุมมองจากเดิมนะครับ โฉมก่อนหน้าจะเป็นแบบลักษณะเพรียวบาง แต่โฉมเนี้ยปรับให้ดูบึกบึนมากขึ้น และเป็นครั้งแรกครับที่เราใช้หน้าเดียวกับโฉมอเมริกา เครื่องยนต์เบนซินที่จำหน่ายในบ้านเรามี สาม ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เค สองศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า สองจุดสี่ ลิตร รหัส เค สองสี่ หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า และเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร รหัส เจ สามศูนย์ เอ ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้า มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ยาว สี่จุดแปดห้า สูง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดเจ็ดสี่ เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทั้ง สาม รุ่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง กิโลต่อลิตร จุดเด่นรูปร่างหน้าตาดูมีความสวยงาม โฉบเฉี่ยว มีความสปอร์ต แต่ไม่ทิ้งความหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้งสองแถว ฟังก์ชัน ออปชั่น ระบบความปลอดภัย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งถือว่าให้มาครบจัดเต็มครับ จุดด้อยหารถมือสองสภาพเดิมดีๆได้ค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่นะครับ มักจะเจอรถย้อมทำกับเดิมออกมาขาย อาการประจำรุ่นใกล้เคียงกับตัว Civic เอฟ ดี ครับ ก็คือลูกรอกอัตโนมัติมีเสียงดัง น้ำมันเครื่องรั่ว สายพานหน้าเครื่องนะครับ มีเสียงดังเนื่องจากใช้สายพานผิดขนาด หรือใช้ของปลอม ในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติด อย่างแรกนะครับ เช็คดูมอเตอร์สตาร์ทก่อนว่าพังหรือเปล่า กุญแจอิมโมพังไหม แบตเตอรี่มีหรือเปล่า กล่อง อี ซี ยู ช็อต อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับ และค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ถ้าเบิกมือหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่น มือสองหมื่นเดียว ปัญหาที่เกิดจากการช็อตเนี่ย บังเอิญตู้แอร์มันอยู่ด้านบน เวลาตู้แอร์รั่วรั่วลงมาโดนช็อต กรณีเกียร์พัง ซื้อมือสองก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแนะนำให้โอเวอร์ฮอลครับ ถึงแม้จะแพงกว่าก็จริง แต่ตัวรถเนี่ยยังดูมีความคุ้มค่าใช้งานได้ยาวๆ ในส่วนอะไหล่เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จะแพงกว่า สองจุดสี่ นะครับ แต่อะไหล่เชียงกง สองจุดสี่ จะมีเยอะที่สุด ราคามือสองในงบต่ำแสนนะครับ จะได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นส่วนใหญ่ สองจุดสี่ มีน้อยมาก ยกเว้นว่าเลขไมล์เยอะจริงๆครับ หก Honda CR-V Gen ที่ สอง รหัส อาร์ ดี สี่ ถึง อาร์ ดี เก้า จำหน่ายอยู่ในช่วงปี สองพันหนึ่ง จนถึงปี สองพันหก เคยได้รับรางวัล Best Small เอส ยู วี จากนิตยสาร Car and Driver ในปี สองพันสอง และ สองพันสาม ครับ เครื่องยนต์เบนซินที่จำหน่ายในบ้านเรามี สอง ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เค สองศูนย์ เอ หนึ่ง และ สองจุดสี่ ลิตร รหัส เค สองสี่ เอ หนึ่ง ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบหก จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเก้าสิบ จนถึง สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สี่ สปีด มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ดแปด ยาว สี่จุดห้าสาม สูง หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เมตร ฐานล้อมีความยาว สองจุดหกสอง เมตร อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด กิโลลิตร จุดเด่นเครื่องยนต์ดี เกียร์ทนทานนะครับ ในตัว สองจุดสี่ มีออปชั่นตู้เย็นมาให้ด้วย ความอเนกประสงค์ของห้องโดยสารทำได้ดี กว้างขวางนั่งสบายทั้งสองแถว เวลาพับเบาะราบแล้วขนของได้เยอะครับ จุดด้อยห้องเครื่องแน่นมาก ระบายความร้อนไม่ดี ทำให้วัสดุเสื่อมไว แอร์ไม่เย็นครับ คอมเพรสเซอร์เสียง่าย อัตราสิ้นเปลืองกินน้ำมันมาก และช่วงล่างย้วย อาการประจำรุ่นหลักๆอยู่ที่ระบบแอร์ครับ มูเล่หน้าคลัตช์มีขนาดเล็ก ถ้าของเดิมศูนย์นะครับ สามารถเช็คได้จากตัวสายพาน ขนาดจะเป็น พี เค หนึ่งเจ็ดสามสอง อาการที่พบก็คือ High Pressure สูง เวลาใช้งานไปนานๆเลยพังง่าย วิธีการแก้ไขทำได้ง่ายมากครับ ล้างแผงแอร์บ่อยๆ ถ้าแอร์คอมเพรสเซอร์พัง แนะนำให้เอาของ Honda Stream มาใช้ และทำระบบใหม่ครับ เปลี่ยนแผงแอร์เป็นรุ่นแก้ไข ขนาดมันเท่าเดิมก็จริง แต่ความถี่ช่องจะมากกว่า ระบายความร้อนได้ดี อู่เฉพาะทางเขาจะรู้กันครับ และต้องใส่น้ำยาแอร์มากขึ้นกว่าเดิม ท่อแอร์คอมเพรสเซอร์ต้องเปลี่ยนเป็นแบบปรับองศาได้ ชุดควบคุม สาม ปุ่มส่วนใหญ่ control แอร์จะปรับไม่ได้ ของใหม่ยกชุด สองหมื่น ก่อนจะเปลี่ยนอยากแนะนำให้ลองรื้อมานะครับทำความสะอาด contact และลอง reset ระบบใหม่ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหลักร้อยครับ ถ้าเปลี่ยนยางรองแท่นเครื่อง แนะนำให้ใช้ของแท้ยกชุด สี่ ตัว อยู่ที่ประมาณ หกพัน บาท น้ำมันเกียร์รุ่นนี้ใช้แบบ เอ ที เอฟ นะครับ แต่น้ำมันเฟืองท้ายมันเป็นของเฉพาะเบอร์เฉพาะสำหรับ Gen สอง จนถึง Gen สี่ เท่านั้น อย่าไปใช้เบอร์อื่นนะ เพลากลางเสียงดังอย่าถอดทิ้งนะครับ ส่วนตัวแนะนำให้ซ่อมดีกว่างบ แปดพัน จบนะครับ มือสองอยู่ที่หมื่นหนึ่งลองคิดเอาว่าแบบไหนคุ้มกว่า ถ้ากล่องฟิวส์หน้ารถไหม้ให้เช็คหน้าคลัตช์คอมแอร์ด้วย เพราะปัญหาส่วนใหญ่เริ่มมาจากตรงนั้นครับ กล่อง Multiflex และชุดสายไฟช็อต ปัญหาที่เจอนะครับ เกิดจากการติดฟิล์มกรองแสง เพราะเวลาช่างติดฟิล์มเนี่ยมันจะมีน้ำส่วนเกินรีดออกจากกระจก ไหลลงไปด้านล่าง โดนกล่องทำให้ช็อต แต่มันไม่ช็อตเลยครับ ใช้งานไปได้สักพักถึงจะเกิดปัญหา ถ้าเบิกใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่น บาท มือสองอยู่ประมาณ ห้าหก พัน แต่ก็ไม่คุ้มเสี่ยงครับ เพราะมักจะเจอปัญหาว่าได้กล่องมาไม่ตรงหรือว่าฟังก์ชันไม่ครบ ใช้งานไม่ได้ วิธีการเช็คกล่อง Multiflex ที่ถูกต้องใช้ test lamp เช็คเท่านั้นครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เวลากล่อง Multiflex เสียเนี่ย ก่อนหน้านั้นเราจะพบว่าตัว central lock จะเสียก่อนครับสำหรับรถดมแก๊สนะครับ ต้องตั้งวาล์วทุกๆ สองหมื่น กิโล และควรเปลี่ยนหัวเทียนให้เป็นเบอร์เย็นขึ้นอีกหนึ่งเบอร์ด้วยครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยระยะยาวจะมีปัญหา และแอร์พังไว ราคามือสองในงบต่ำแสน เราก็จะได้รถเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่เลขไมล์เยอะๆ และสภาพต้องเอามาปรับปรุงนิดหน่อยครับ รถทุกรุ่นที่ลุงพูดถึงนี้ ปัจจุบันยังมีคนนิยมหาเอามาใช้งานกันเยอะ เพราะซ่อมง่ายดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่แพง ซื้อง่ายขายไว ยิ่งถ้าได้สภาพดีๆมาซ่อมไม่เยอะไม่เจ็บตัว เก็บงานดีๆ ใช้งานไปได้อีกยาวๆ ส่วนใครไม่รู้ว่าจะซ่อมรถ Honda ที่ไหน ลุงแนะนำที่ Honda เอ็น ที พี เพราะเขามีบริการแบบครบวงจร ถ้าคุณรักรถ เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ